ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูบัญชี 1 รายงาน ประวัติการเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นเมนูที่จะแสดงรายการการสร้าง แก้ไข และการลบใบสำคัญทางบัญชีต่างๆ ค่ะ โดยเฉพาะสำหรับรายการเอกสารที่ถูกลบไปแล้ว ก็จะสามารถกู้คืนได้ในเมนูนี้เช่นเดียวกันค่ะ โดยปกติแล้ว เมื่อคลิกที่หมายเลขเอกสาร แล้วคลิกปุ่ม H ด้านล่าง ก็จะสามารถตรวจสอบประวัติการทำงานของแต่ละเอกสารได้ แต่ถ้าหากต้องการดูรายการประวัติทั้งหมดของทุกเอกสารทีเดียว ก็สามารถมาดูได้ในเมนูนี้ค่ะ โดยที่เมนูนี้จะสามารถค้นหาประวัติการทำงานได้เฉพาะในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเท่านั้นค่ะ และเมื่อคลิกที่ปุ่ม H ในช่องประวัติ ก็จะสามารถตรวจสอบ ID ผู้ใช้ เวลา ประเภทใบสำคัญ และสถานะการทำงานได้ค่ะ นอกจากนี้เมื่อคลิกที่หมายเลขเอกสารของรายการเอกสารที่ถูกลบไป ก็จะสามารถคลิกที่ปุ่มยกเลิกการลบที่ด้านล่าง เพื่อกู้คืนเอกสารข้างต้นได้เช่นเดียวกันค่ะ และรายการประวัติของเอกสารข้างต้น ก็จะถูกเปลี่ยนสถานะการทำงาน จากลบเป็นยกเลิกการลบแล้วค่ะ อย่างสุดท้าย ถ้าหากต้องการค้นหาใบสำคัญเฉพาะ ก็สามารถคลิกปุ่มค้นหาด้านบน จากนั้นกำหนดเงื่อนไขการค้นหาตามต้องการ คลิกที่รูปแว่นขยายในหัวข้อการทำงานด้านล่าง ก็จะสามารถเลือกดูเฉพาะการทำงานที่ต้องการได้ค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายงานประวัติการเปลี่ยนแปลงบัญชีของระบบ ECOUNT ค่ะ